กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงนี้เราจะพาทุกคนไปดูไอเดียดีๆ แล้วก็เทคนิคเด็ดๆ ซึ่งทุกคนอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็เป็นได้นะคะ จะเป็นไอเดียหรือเป็นเทคนิคอะไรนั้นไปชมกันได้ค่ะ ในช่วงไอเดียเด็ดเทคนิคเกษตร
แสงจากดวงอาทิตย์ไม่ได้ให้เพียงความสว่าง แต่กลายเป็นพลังที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนบ้านดงดำ จากพื้นที่แห้งแล้งในฤดูแล้ง สู่ชุมชนที่มีน้ำใช้ตลอดปี เมื่อเทคโนโลยีพลังงานสะอาดถูกนำมาผสานกับวิถีแห่งธรรมชาติ จึงเกิดเป็นพลังแห่งแสง พลังแห่งน้ำ ที่สร้างชีวิตใหม่ให้เกษตรกร
สำหรับโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ ก็ จากราษฎรนะครับที่บ้านดงดำเนี่ยทำหนังสือร้องขอไปที่กรมชลประทานนะครับ มีความต้องการสถานีสูบน้ำนะครับ เนื่องจากที่เนี่ยในสภาวะช่วงฤดูแล้งก็จะมีการขาดแคลนน้ำอีกทั้งคุณภาพของน้ำบาดาลที่นี่เนี่ยก็คุณภาพไม่ค่อยดี ทางกรมชลประทานก็ได้มาสำรวจออกแบบนะครับ หลังจากที่ทางชลประทานศึกษาวิเคราะห์พื้นที่นี้แล้วเนี่ยพบว่าก็มีศักยภาพนะครับในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้นะครับ ก็เลยออกแบบเป็นระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสาน ก็จะมีทั้งไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าหลักอยู่ แล้วก็มีระบบพลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปเสริม ผลการทดสอบเราเนี่ยก็ทดสอบแล้วก็สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ถึง 70% ทางกรมก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการลดโลกร้อน เกี่ยวกับเรื่อง Net Zero ด้วยนะครับ ลดภาวะเรือนกระจกครับ โครงการนี้ก็ได้ตอบโจทย์ด้วยครับ หลังจากโครงการนี้สำเร็จนะครับ เราก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับว่าเราต้องการดูแลพื้นที่เนี่ยก็จะประมาณ 1,000 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมพื้นที่ แล้วก็ทำให้เกษตรกรก็มีความมั่นคงทางน้ำครับ โครงการนี้ก็ต้องเป็นโครงการถ่ายโอนนะครับ ให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งผู้รับมอบตรงนี้ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลฮอด ซึ่งเราก็ได้ทำความเข้าใจอยู่ เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้กลุ่มผู้ใช้น้ำก็จะมีความจำเป็นที่เราต้องอธิบายว่าเขาก็ต้องใช้น้ำตามรอบเวรใช้น้ำอย่างประหยัดเหมือนเดิม ไม่ได้ใช้งานให้มันฟุ่มเฟือยมากขึ้นนะครับ อันนี้ข้อนี้สำคัญที่กลุ่มผู้ใช้น้ำจะต้องคอยดูแลต่อไปครับ
ตอนนี้นะครับท่านได้น้ำของพลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับได้ดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น หลักก็คือลำไยนะครับลำไยจะมีผลผลิตดีขึ้นคาดการณ์ว่า รายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็รายจ่ายลดลง แล้วก็มีความว่าอยู่ดีกินดีนะครับ
รู้สึกยินดีและดีใจแทนพี่น้องชาวบ้านบ้านดงดำด้วยครับที่ได้รับงบประมาณจากกรมชลประทานได้รับเครื่องสูบน้ำที่เป็นระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จะทำให้ต้นทุนของน้ำไม่ได้มากและจะเกิดประโยชน์จะได้ใช้น้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพที่จะทำการเกษตรต่อไปครับ
ตอนนี้สวนลำไยปลูกมา 5 ปี ผลผลิตขึ้นปีที่ 6 ถ้าน้ำดีระบบน้ำดีจะดีกว่านี้ อันนี้น้ำก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะน้ำนี่เราใช้น้ำบาดาล น้ำบาดาลมันสารอาหารมันน้อย สู้น้ำจากน้ำธรรมชาติไม่ได้ น้ำธรรมชาติเนี่ยมีสารอาหารเยอะ ดีครับทำให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำทุกคนในสวน 200 แปลงนี้ จะได้มีน้ำดี ทุกคนจะได้ใช้น้ำโดยดีขึ้นมา สวนซอยนี้จะได้น้ำ เพราะลำไยเคยตายไปแล้วแล้วก็ถ้าได้น้ำดีจะปลูกเพิ่มขึ้นมา นี่แหละ สุดยอดผมต้องการอย่างนี้มากๆเลย
เมื่อพลังแห่งแสงแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งน้ำ ชาวบ้านดงดำมีน้ำทำกิน ผลผลิตเพิ่ม รายจ่ายลด จากนวัตกรรมสู่ความยั่งยืน พลังงานสะอาดที่สร้างชีวิตใหม่ให้ชุมชน
แม่น้ำ เมืองกาญนี้แม่น้ำแควน้อยได้ผ่านมาจากเขื่อนเขาแหลมนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ผ่านธรรมชาติจากแหล่งภูเขานะครับ ที่ ไม่มีโรงงานโดยธรรมชาติโดยตรงนะครับก็เลยทำให้มีการเลี้ยงปลาเพราะว่าปลาเลี้ยงในแม่น้ำสายนี้ค่อนข้างจะโตดีนะครับแล้วก็ ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด ปลาที่นี่ค่อนข้างจะ อ้วนนะครับเนื้อแน่นแล้วก็ รสชาติดีไม่มีกลิ่นนะครับเป็นปลา ค่อนข้างเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ได้ความรับรองครับมาตรฐานครับ JP เนี่ยสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคทำให้ฟาร์มเราเนี่ยมีความยั่งยืนในธุรกิจมีความมั่นใจความปลอดภัยในการบริโภคสินค้าที่ได้รับการรับรองครับ ปลาลมดีต้องปลากระชังกาญจนบุรีครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับเรื่องราวดีๆทั้งหมดที่อิงกี้และทีมงานรวบรวมมาฝากทุกคนในวันนี้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนและนอกจากนี้นะคะทุกคนสามารถมาหาความรู้ด้านการเกษตรเพิ่มเติมได้ที่เราถ่ายทำกันอยู่ที่นี่ด้วยนะคะที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งอยู่ที่คลอง1ปทุมธานีนี่เองค่ะทุกคนสามารถแวะมาได้ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลย สำหรับวันนี้อิงกี้และทีมงานต้องลาทุกคนไปก่อนและอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา 10:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ามีเรื่องมารออัปเดตอีกเพียบเลยสำหรับสัปดาห์นี้อิงกี้และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ